มีได้มุสาวา
ไม่ได้อุตส่าห์ว่าปึ้ง แต่งงานยังคะ แต่งแล้วครับ แต่งแล้วก็เป็นพนักงานประจำนะคะ ถ้ายังไม่แต่งก็เป็นเด็กฝึกงาน เขารักฉันจ้ะถ้าเขาจะรักก็ยืนเป็นควายเขาก็รักค่ะ ถ้าเขาจะไม่รักอะให้ผมรอนแทบตายก็ไม่ได้รักตาอย่ามา
ใช่ละค่ะทุกคนนุกเป็น FC ของเจ๊แขกแหกปากขนมครกดีใจมากที่วันนี้จะได้เจอเจ๊แขกตัวเป็นก่อนจะได้กินขนมครกนั้นรอคิวจ้า
แต่
เราได้คิวที่ 433 80 คิว
อีก
ระหว่างนี้เราก็เดินเที่ยวดูของกินก่อนเลยคืองานเทศกาลอาหารอร่อยจังหวัดตราดร้านดังมากันเพียบกินผัดไทยเตะจมูกมาก
นี่ ร้านเด็ด
จัดณบริเวณสามแยกคลองใหญ่เปิดเวลาประมาณบ่าย2ถึง4ทุ่มมาได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
เริ่ม
5 พฤษภาคมนี้ย้อนวันๆกันหน่อยที่ร้านไมโลรถโรงเรียนสั่งไมโล
มา แล้ว
brown sugar ไข่มุกน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ไข่มุกฉ่ำๆกินกับเนื้อไมโลละมุนมาก อย่าลืมไปอุดหนุนข้าวหลามคุณยายกันด้วยนะ เจ๊แขกมาแล้วค่ะทุกคน
รักดีๆอะมันมีแค่ในนิยาย ให้เธอรักเขาแทบตายเดี๋ยวก็เป็นได้แค่พี่น้อง ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะคุณตำรวจ คุณสอบพ่อหน่อยนะคะ แจกมอบ เจอกันท่าเรือค่ะ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
นอกจากเจ๊แขกจะน่ารักมากๆ แล้วเนี่ยขนมครกเขาก็อร่อยมากๆด้วยค่ะทุกมาสร้างเสียงหัวเราะให้ชาวตากอีกนะคะเจ๊แขก
คน
ผู้ชายดีค่ะ ผู้หญิงนะเหมือนละกรรมกำลังออกค่ะ